บ้านใครนะคะที่มีสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยแล้วอยากเปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้เลยเป็นรถเข็นดูดตะกอนแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสามารถเข็นกับบนระเบียงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราเนี่ยเอาสายสามเมตรเนี่ยประกอบกับท่อดูดน้ำนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นี่เลยจะมีหน้าปั๊มเนี่ยสองหน้าปั๊มนะคะ เราก็แค่เติมน้ำให้เต็มเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือแค่นี้ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะมีสายท่อน้ำทิ้งอ่ะเราก็แค่เอาสายเนี่ยวางไว้กับท่อระบายน้ำหรือว่าจะวางกับต้นไม้ก็ได้นะคะก็คือลายสายไปเลย นี่เลยง่ายๆนะคะ คือยาว สิบ เมตรเลย หาอะไรถ่วงมัดแบบนี้แล้วก็ถ่วงในน้ำนะคะ หรือว่ามีบันไดแบบเราเนี่ยก็แค่เอาสายเนี่ยคล้องกับบันไดเพื่อให้สายเนี่ยจม ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้คือเราเนี่ยประกอบอุปกรณ์ สิบแปด ฟุตเนี่ยคือเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปก็คือเราจะเอาหัวนี้ใช่ไหมพี่แปวไปจุ่มกับนี่เลยนะคะ ไปเสียบกับหัวที่เป็นสีเทาๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่นี่เลย เปิดเครื่อง แล้วเราเนี่ยก็ดูดตะกอนแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือน้องเนี่ยพร้อมดูดตะกอนแล้ว ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราแถมตัวนี้ไปให้เลย มีจำนวนจำกัดด้วยราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเราลดให้เหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วของเนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วยใครที่แบบว่าสนใจจริงๆเนี่ยทักหาเราได้เลย หรือว่าจะพิมพ์สนใจไว้ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ